ทุกคนครับมีเรื่องตื่นตาตื่นใจให้ดูกันอีกแล้วนะครับเพราะว่ามีการไปพบหินคล้ายกับเต่าขนาดใหญ่อยู่ที่กลางไร่มันสำปะหลังเขาบอกว่ามันเหมือนเต่าจริงๆมากนะครับเหมือนเต่าที่ถูกสาปเอาไว้ครับ ทุกคนครับเรื่องนี้นะครับทีมปั่นหาเขาซึ่งเป็นกลุ่มผู้ปั่นจักรยานออกเที่ยวในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับเขาได้ไปปั่นจักรยานแล้วก็ไปพบกับก้อนหินขนาดใหญ่มีรูปร่างคล้ายกับเต่ายักษ์อยู่กลางไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านนะครับที่อยู่แนวระหว่างรอยต่อบ้านใหม่มูลบนตำบลจระเข้หินกับบ้านคลองยางตำบลคอนบุรีใต้อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เลยนำมาโพสต์บอกเล่าถึงความแปลกและอัศจรรย์ของธรรมชาติจนเป็นที่สนใจของผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับมีการลงไปดูในพื้นที่ด้วยของนักข่าวนะครับพร้อมกับนายแดงมงกุฎกิ่งผู้ใหญ่บ้านคลองยางเนี่ยก็พบว่าหินก้อนดังกล่าวตั้งอยู่ริมไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านอยู่ที่ท้ายอ่างเก็บน้ำบ้านคลองยางเป็นหินขนาดใหญ่เลยนะครับที่โผล่พ้นดินสูงประมาณสองเมตรกว้างประมาณสองเมตรด้วยหนักไม่น้อยกว่าสี่ตันนะครับโอ้โหแต่เหมือนว่าจะยังมีฐานหินด้านล่างลึกลงไปในดินอีกซึ่งหินก้อนนี้ไม่ได้ถูกรื้อออกจากพื้นที่เหมือนกับหินก้อนอื่นๆในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงนะครับทุกคนจากการสังเกตเนี่ยเขาบอกว่าหากมองก้อนหินนี้จากทางทิศเหนือก้อนหินนี้จะมีรูปร่างเหมือนกับเต่าขนาดยักษ์โอ้โหกำลังโผล่ออกมาจากพื้นดินแล้วก็หันไปทางทิศใต้มีทั้งหัวทั้งขากระดองครบถ้วนเมื่อไปยืนบนก้อนหินเนี่ยก็จะเห็นลายลวดลายด้านบนคล้ายกับลายบนกระดองเต่าโหเขาบอกว่ามีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวทุกคนลองดูภาพไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับจากการสอบถามผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็บอกว่าบริเวณจุดนี้เป็นจุดที่ทำกินของชาวบ้านมาหลายสิบปีแล้วนะครับเจ้าของที่ดินผืนนี้เป็นคนในพื้นที่ซึ่งหินก้อนนี้ก็เป็นหินขนาดใหญ่คาดว่าจะมีฐานลึกลงไปใต้ดินอีกนะครับน่าจะมีน้ำหนักหลายสิบตันเลยจึงทำให้ไม่สามารถรื้อหรือว่าขยับไปไหนได้ไอความพิเศษรูปร่างของมันนี่ก็คือคล้ายกับเต่ายักษ์ที่ถูกสาปให้กลายเป็นเต่าอยู่บริเวณนั้นจะแปลกอยู่บ้างแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็ไม่ได้เห็นว่าเป็นเรื่องพิสดารหรือมีความเชื่อเกี่ยวกับก้อนหินนี้แต่อย่างไรนะครับเพราะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติหินจะถูกมองเป็นรูปร่างต่างๆได้ตามจินตนาการและตามความเชื่อของแต่ละบุคคลโดยส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านมองว่าหินก้อนนี้ก็เหมือนกับหินเต่ายักษ์มากจริงๆและเมื่อเดินทางมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยก็ลองขอจุดธูปเสี่ยงทายตัวเลขดูสักครั้งหนึ่งซึ่งนะครับก็มีเลขท้ายธูปผลปรากฏออกมาอย่างที่เห็นนะจะเห็นเป็นเลขอะไรก็เดี๋ยว แล้วแต่ดวงของท่านที่ท่านจะเห็นกันแล้วกันนะครับเอาละครับทุกคนครับโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับกับเต่ายักษ์แห่งนี้และเชื่อได้เลยนะครับถ้าถูกหวยในงวดที่จะถึงเนี่ยรับรองนะครับเต่าเตรียมตัวไว้เลยนะครับจะมีพวงมาลัยมีธูปมีเทียนแล้วก็มีแป้งไปลูบไล้ไปจุดขอขมาขอเลขขอโชคกันไม่ขาดสายอย่างแน่นอนครับ